ฝึกอ่าน คำที่ประสมสระโอะมีตัวสะกด สระโอ สระอะ รวมเรียกว่า สระโอะ อ่านว่าโอะ คำที่ประสมสระโอะ เมื่อมีตัวสะกด สระโอะจะลดรูปหายไป พร้อมแล้วเรามาฝึกอ่านกันนะคะ คอโอนอ คน คน จอโอนอ จน จน ปอโอนอ ปน ปน บอโอนอ บน บน ตอโอนอ ตน ตน ทอโอนอ ทน ทน ชอโอนอ ชน ชน รอโอนอ รน รน วอโอนอ วน วน ขอโอนอ ขน ขน สอโอนอ สน สน หอโอนอ หน หน ฝอโอนอ ฝน ฝน กอโอบอกบ กบ จอโอบอ จบ จบ ตอโอบอ ตบ ตบ รอโอบอ รบ รบ พอโอบอ พบ พบ อโอบออบ อบ กอโอดอกด กด จอโอดอจด จด บอโอดอบด บด